พายกองข้าวมากินป่นนำกันเด้อจ้า มีผักนึ่งเห็ดนึ่งนำเด้อ แซ่บแซ่บ ต้มปลาดุกเตรียมป่นจ้า วันนี้เราจะกินป่นปลากันเด้อ เฮ็ดเมนูเอาใจผู้เฒ่า เฮ็ดเมนูเอาใจเจ้าของกันจ้ามื้อนี้ พริกกับกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเตรียมไปคั่วเนาะ ต้นหอมผักชีซอยไว้จ้า เตรียมป่นปลา เตรียมผักแล้วก็เตรียมเห็ดนึ่งเด้อจ้า เห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นหน่อไม้สดเนาะค่ะ ต้มแล้วเอาไปฟรีซไว้ เราจะมานึ่งอีกทีนะจ้า แล้วก็บักเขือค่ะ นี่แหละค่ะ แนวกินมื้อนี้เด้อค่ะ ป่นปลากับนึ่งผักนึ่งเห็ดนี่ละจ้า ปลาต้มเฮาก็ต้มจนน้ำแห้งแล้วเด้อค่ะ น่าจะเปื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮามาคั่วพริกกันจ้า ป่นของผู้เฒ่าบ่เผ็ดเด้อจ้า <laughs> เผ็ดบ่ได้ ผู้เฒ่าแสบปาก คั่วให้แห้งให้หอม ประมาณนี้นะคะเนาะ อ่ะ บัดนี้ก็นึ่งเห็ด นึ่งบักเขือ นึ่งหน่อไม้กันค่ะ ระหว่างนี้เฮาก็ไปตำป่นเนาะจ้าเนาะ เครื่องป่นเฮาก็พร้อมแล้วเด้อจ้า ปลาดุกต้มใส่น้ำปลาร้า พริกกระเทียมคั่ว หอมผักชีซอย แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆจ้า เอาลงมือป่นกันเลยจ้า พริกกระเทียมคั่วลงครกไปเลยจ้า ตำ ปลาดุกที่ต้มไว้ก็แกะเอาแต่เนื้อเด้อค่ะ เลาะเอาก้างออกดีๆเด้อ มันจะคาคอเด้อ เอาใส่ลงไปจ้า ตำให้ละเอียดเลย ใส่ผักลงไปเลยจ้า ตำจ้า ให้หอมๆจ้า ปรุงรสจ้า บ่มีหยังหลายค่ะ หลักๆเลยก็ชูรสนะจ้า ใส่ลงไปจ้า แล้วก็นี่จ้า ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ที่เราต้มกับเนื้อปลาอ่ะ แอบมีตะไคร้ติดมานิดนึง ใส่ลงไป สองทัพพี สามทัพพีเลยจ้า จังหวะนี้ไม่ต้องตำนะคะ ใช้วิธีคนเอา เอาจ้ะ ความข้นความใสก็แล้วแต่เราเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ป่นปลาดุกค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันจ้า มา ป่นปลาถ้วยบักใหญ่เลย เดี๋ยวไปเบิ่งนึ่งผักนึ่งเห็ดนึ่งหน่อไม้เฮาค่ะบัดนี้ นี่ อุ้ย ไอทวนๆเลย มะเขือ หน่อไม้ แล้วก็เห็ดนึ่งของเรานะจ๊ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมรับประทานกับป่นแล้วแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูป่นปลาของเราจ้า พร้อมผักนึ่งแล้วก็ได้ผักสดมานิดนึงนะคะ แซ่บๆเลย เมนูเอาใจผู้เฒ่ามื้อนี้ค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพเลยเด้นี่ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับป่นปลาจ้า